สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาพบกับเจ้านี่ครับคันข้างหลังผมเลยอ่าเห็นป่ะคันนี้ป้ายแดงอยู่เลยนะครับเป็น MU-X ตัว RS ขับสี่ท็อปสุดของสายเลยครับลูกค้าไม่ได้นัดนะครับ walk in เข้ามาวันนี้อยากตั้งสลิงลูกค้าทำอะไรมาแล้วบ้างเดี๋ยวพามาชม แล้วปัญหาลูกค้าคืออะไร เดี๋ยวเรามาเล่าไปพร้อมๆกันครับ ต่อคันนี้นะครับลูกค้าเป็น ISUZU MU-X นะครับเป็นตัว RS ด้วย ซึ่งลูกค้าบอกว่าเราทำ step โหลดมาแล้วนะครับ ก็ของแต่งก็ตาม step เลยครับรุ่นยอดนิยมเป็นเบรกนะครับ สีเขียวสะท้อนแสงสวยๆจาก Brembo ครับล้อจากเวกครับ ช่วงล่างนะครับก็ทำมาแล้วเป็นโช้คครับสปริงสปริงเป็นตัว Progressive นะครับ step โหลดจาก Profender แล้วก็โช้คเป็น sub tank ปรับแปดนะครับตัวนี้ ด้านหน้าเช่นกันครับก็เป็นล้อจากเวกครับจากกับเบรก ใหญ่ๆครับเต็มซุ้มเลย เบรกนอกปรับองศาครับสำหรับรถที่โหลด อันนี้ถือว่าเป็น step ที่ถูกต้องมากครับ เป็นโช้คโหลดนะครับจาก Profender นะครับเป็นตัว Queen Series ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงจากสัน สำหรับปัญหาของคันนี้นะครับ เจ้าข้างหลังนี้ลูกค้าแจ้งว่าเขาอะอยากปรับนิ่ม พอเริ่มปรับนิ่มนะครับ ก็มีอาการทันทีเลยมีอาการย้วยครับโค้งไม่มั่นใจ คนนั่งก็บอกว่าเวียนหัวมาก เลยต้องปรับแข็งสุดท้ายก็ต้องปรับแข็งอยู่ดีครับ ปรับนิ่มไม่ได้ แต่วันนี้มีคนแนะนำมาว่าติดเชนลิงเราแล้วช่วยเรื่องนี้ได้ ลูกค้าเลยมาติดครับจริงๆแล้วเป็นไง เดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีครับ
สำหรับคันนี้นะครับไม่คิดว่าจะเข้ามาเหมือนกันลูกค้าโทรหาผมก่อนจะเข้ามาตอนประมาณสองทุ่มของคืนก่อนหน้านะครับถามรายละเอียดปุ๊บปั๊บปั๊บเช้ามาเลยครับคันนี้นะครับเลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมนะครับตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดแล้วก็เก็บรอยเชื่อมนะครับแล้วก็จะทำสีเพื่อกันสนิมให้กับตัวรถนะครับดูเนียนเชียร์ดำสวยเลยครับเสร็จแล้วก็ติดตั้งแขนนะครับเห็นไหมครับว่าแขนต่างกันเพราะลูกค้าอยากได้สีแดงครับแต่ผมก็แจ้งเขาว่าไม่มีของเขาบอกมีสีอะไรเอามากลายเป็นว่าเลยออกมาเป็นทูโทนแบบนี้เลยครับแขนซ้ายขวาสีแดงครับตรงสามหัวกลางเป็นสีดำมันก็ดูสวยไปอีกแบบนะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับสำหรับคันนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมจากการติดตั้งนะครับคือเวลารถมันโหลดล้อมันจะล้นใช่ไหมครับผมเอาล้อเข้ามาด้วยกลายว่าวันนี้ยังหล่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือล้อสองข้างด้านหลังล้นเท่ากันแน่นอนครับสวยหล่อเหมือนเดิมแต่ปรับโช้คนิ่มได้ด้วยครับคันนี้นะครับผมปรับลงให้ไปอีกสองเบอร์ลูกค้าบอกยังนิ่งเลยครับขับสบายมากแฟนที่นั่งมาด้วยกันบอกโห คนละเรื่อง เสร็จแล้วก็ส่งลูกค้ากลับบ้านนะครับสำหรับคันนี้สเต็ปโหลดประมาณสองนิ้วครับ ใครที่คิดว่ารถโหลดแล้วสลิงไม่ช่วยนะครับคิดใหม่ครับ
ครับพามาลองตัวนี่นะครับ MU-X ตัว RS ตอนนี้ทำช่วงล่างมาแล้วจากเรานะครับ อยากจะบอกว่า ขับโคตรจะดีเลยครับ